มาถามลุงลุงลุงในใช้ทาง
สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดียามค่ำๆแลงๆจ้า สีค่ำๆมืดๆ
เออเขามาหาคนไปเกี่ยวข่าวอันพ่อเราบอกเอาเนี่ยเด้อข่อยผู้หนึ่งโอ้ยขี้เดียดเด้ว่ะ
คุณแม่ คุณแม่ กำลังจะ
กูขี้เดียดกูเด้
แม่เจ้าฉีดยาบ่
เอ
แล้วแหละ
อย่างยังอีกเข็มหนึ่งจะก้น
เอาคือฉีดหลายเข็มแท้
เจ็บกับต้นกระโตเฮ้ยตัวนี้บำรุงตัวนั้นใส่เส้นใส่เอ็น
อัน อันนี้หมอ
ไม่อย่าไปลงเฟซลงไลน์เลย
คุณคุณแม่ค่ะนี่คุณแม่
มาใกล้
<laughs> ไม่ลงเฟซดอกค่ะ
สวัสดี
ไม่ได้แน่
อัน
ยายแม่
แม่
สวัสดีปะลุน
รุ่น
แม่อะไรละถ่าย
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกสบายดีป่ะลุงหรือยัง
น้ำ
อ่าไปสบายดี
ฮันนี่บาลูน
สบายดีป่ะลุงบ่เห็นเอาไหม
ฮันนี่บาลูน
สบายดีป่ะลุง
ปลาลูน
เอาผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ คุณแม่กำลัง ฉีดยา อุ้ย
มึงไปฉีดบอก
ไปสิอาบไปเลย
คอยคอยก็สิฉีดยาวิตามินเข็มหนึ่ง
อีนางเลยแทนได้ไปเอ้ย
เพราะว่าอั่น
ไปฉีดยาน่ะมาเด้อ
ย้านเมื่อยบัดออกงานนี่เด้พี่น้อง
มาฉีดยาวิตามินน่ะ
บัดออกงานเดี๋ยวจะ
ว่าหมอมาเนี่ย
เป็นเวียงเป็นวิน
บ่มีแป้เลย
โอ้ยย้านเจ็บเด้แม่
อืมมาดูสิแม่นเบิด
เฮ้ย
ฮะ
บ่มีแป้เหรอ
บ่แพ้ลูก
เข็มเท่าใดนี่นะ แพงบ่
ฮะ บ่แพงหรอก
เท่าใด
แพงแล้วสิมาบอก
เพลงเราก็บ่สีแต่เนาะ
คันแพงบ่ซีด
แพงแพง
โอ้ยลูกเอ้ยลูกหลานลำแพง
อันถ้าเป็นเงินบาทนั้น ได้ก็หกสิบบาทบ่ใหญ่
อืม
หกสิบบาท คุณแม่น่ะสองเข็ม
ยัดไทยผิด
โอ้ย คุณพ่ออีก เจ็บขาพ่อใหญ่ก็เจ็บขา
อืม ขีดมันเศร้าหา
อย่าง เมื่อนี้นั้น เมื่อนี้นะพ่อไปฉีดอะไรอยู่ห้องหมอแม่นบ่
ไปโรงหมอแล้ว
พ่อไปฉีดยาอะไรอยู่ห้องหมอเจ็บขาพี่น้อง
เจ็บแล้วก็ไปเองเลย
ย่างบ่ได้
มาแต่หน้าก็เรียกหัวทงหมอปรับ
คุณพ่อก็ได้ไปละเข็มหนึ่งบ่
คันยังบ่
หลานน้อยตะวันตะวันจ๋า
เศร้าไปฟังเข็มได้เลย
สบายดีป้าลุงเหมือนนี้หรอแน่
อันวันนี้มี มีคุณลุงฝากตังมาให้ห้าร้อย
ฮะ
อืม
คุณแม่เอาไปซื้อนมให้เทพไทยแล
ติ้งลูกจะติ้ง
้ว
ติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง
ฟังเข็มเศร้าได
ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางภูเก็ตจ้า
กูก็ยังไปฟังเลยตอนหำ
คุณพี่ฝากตังมาให้ห้าร้อยค่ะ
ฟังก็ก็ฟังคือกัน ก็บ่เห็นเช้าก็ยังไปก่อนหมู่
ให้น้องเทพไทยซื้อนมด้วยค่ะ
เห็นอีหนุ่มเบ้าก็ลิ้วโลด
ถึกเศร้าอยู่แบบนี้
เทพไทยเขียนหนังสือเป็นแล้วลูก เขียนไหม
บ่ยังเศร้าอยู่
มันสิเช้าได้ก็ได้นี่แล้วนี่
ตะวันตะวันก็กินนม กินข้าว
เขียนใหม่มันเอาหูปยัง
กินข้าวกล่อง
กอไก่
เจออะไร
ตะวันจ๊ะเอ๋ลูก จ๊ะเอ๋เอ้ย จ๊ะเอ๋สบายดีป่าลุงดู สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง ลูกของน้องสาวสาวแทน
บอกเขาเด้ออีนั่นฉันสิซักนะ
อันสรุปแล้วนี่สิซักบ่สุขุสุคนแล้ววันนี้
ใช้ในสิเสียมีบ่
ซักยา ซักยาความครอบครัว
มีตัวนี้
โอ้ยตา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 ย
ก็เบิดแต่ซักก็แต่สิเบิดก่อน
อาเทพไทยใส่นมเจ้านะลูก นี่นี่แม่นี้ซื้อมาให้นี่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 ไปเอามาให้ป้าลุงเบิ่งเด้อจังไดเด้อ
ไปเอามา
มาให้ป้าลุงเบิ่งเร็ว
โจมมา
มันก็เขียนงามปานนี้เนาะ
พี่น้อ
ภาษามันเขียนเปิด
ง
ยากก่อนนะสิ
เจอเข็มพี่น้อง
เอาเรื่องอะไร
เอายำได้กระแตกนะ
เอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เส้นเพิ่นน้อยบ่คือเส้นเฮาบักใหญ่
เออ ซักยาบำรุงจะในงานหลายพี่น้องยันเป็นลมคาไม้
เกี่ยวเขานี่ที่เขาเตรียมถงอยู่นี่
เกี่ยวเขาแน่จะได้งานร้องเพลงอีก
ยังจะ เทิงเมื่อยเกี่ยวเขาแล้วยังมาแรงกดไปงาน
อืม
ตั้งหมอเออคงใส่เออ
อืม แบบนี้
อ้าว
โอ้ย
ให้ไหมให้จะถ่ายเอาดูสู
<laughs>
อีไฟหายอีหลีแล้วอีไฟนะมันคือนอแทน
ไฟแล้วมันหายไฟ
คนบักใหญ่อย่างเค็มน้อยๆพี่น้องเอ้ย
อืม
มันมีเศษอย่าบ่ย้ำแทงเด้อ
กูยังโคตรอันเดียวนี่นะ
เราเห็นแตก
เออสีเส้นวะ
แม่นี่เจ็บปวด
บ่ใหญ่นะเอ้าแตกบ่
โอ้ยเลือดมัน
ป้าเลือดนะคือยังซานตะยานแท้
เพื่อนมันมันแตกว่าเท่า
เลือดดำเลือดดำ
เลือดดำ
เลือด
แตก
เลือด
ร้อยมือ
เหนียว
ปล่อยแล้ว
มันกินแต่กาแฟบ่เลือดดำสิไปใส่
โอ้ย
อืม
ค้อนจากใส่เอาอยู่เดียวนี่นะ
ไอ้ จะคลายหนาคลายหนวดไร
อืมก็จะสร้างเลย
โอ้ว้าวลายมันออกคุณได้
เออแม่นเลยเนาะ
<laughs>
ก็จะกินกาแฟนะบ่พี่น้อง เงินบ่มีซื้อของแพงก็กินกาแฟ
จักหน่อยบริษัทเขาให้เด้
กินกาแฟ กินแต่กาแฟแล้วมันก็หน้า
นี่
บริษัทกาแฟหาย
ดำ
ปกติ
เจอ
แล้ว
ก็อยากกินนมบำรุงพู้นแหล้วหากนมผัดขวดละห้าบาทกาแฟผัดขวดละ
เข็มพี่น้อง
พัน
เออ
อันละ
กาแฟผัดอันละ
พันสองพันตี
อันละห้าบาท
บอกคือแต่แต่
ก็กินต้องห้าบาทเลยเนาะ
ประเทศไทยซักยานี่ลูก
จะไปสักยากันคิว
กินแล้วมันดำก็จะเอาหน้าดำแม่นอลีหน้าอีแก้วนะ
เจ้าเสียบยาลูกซักยา
เดี๋ยวจะสักเข็มเข้าไปให้มันหน้าขาวๆโอ้
ดำ
อืม
เอ้ย
แม่เลือดเลย
เฮ้ยงับขึ้นนะแม่งับขึ้นนะนี่โอ้ยตวนงับขึ้น
งับขึ้นมันออกแต่คน
ฮะ
มันมันออกแต่ขีดคน
มันออกแต่ซักพูนมันออกแต่ซักพูน
อุ้ย เอาละนี่
ตะยานแท้
โอ้สิยะบ่ช่างสำนันยังสิยะ
เดี๋ยวมันออกแต่ซักแล้วเอาขึ้นมานี่
งับไว้งับไว้
เลือดดำปื้อปื้อ
ขับไว้ไม่ค่อยนะ
น่ะแม่นอีหลีเห็นว่า
โอ้ยไปเชื่องไว้
เอ
เสื่องอีกแล้วแท้โทษ
อ นั่น
สามเข็ม
สามเข็มพี่น้อง
เอามีเงินจ่ายไหมคะคุณแม่สองเข็มคุณลูกเข็มหนึ่ง
หาว่าสั่น
สรุปแล้วเงินหาร้อยเนี่ยได้นมแพ็คกล่องหนึ่งแก๊สหนึ่งพี่น้องดูนมประเทศไทย
กล้องหนึ่ง
เอาซ้ำนี่มาได้บ่
แรตตาชอยห้าบาท
มันก็บ่ถึงเลยเนาะ
กูเลยสิถึงสิ
มันก็บ่ถึงมันก็ลุก
ยังบ่พอพี่น้อง
หาหมื่นมันยังบ่พอ
มันก็ลุก
หาหมื่นนะยังบ่พอหาหมื่นแล้วก็หก
มันก็ลุกสิบ่ทันให้
เจ็ดหมื่น
หมื่น
ลุกแล้ว
ห้า
เอาเจ็ดหมื่นพอเด้อเถา
เออ
มีต่อเลย
เอาเจ็ดหมื่น
ป้าต่อกันตาดูน
ยังต่ออยู่
เรียนดีๆดูอันนี้คือจ่ายค่ายา
นี่ค่ะ นี่จ่ายค่ายา
ค่าเข็มพี่น้องโอ้ปิ่นหัวปิ่นถ่ายเอาเออ
เข็มเกียรติ
อีตัวนั้นก็เอาหัวลง
เอาตัวนี้
เอาก็ปิ้นหัวขึ้น
โอ้ย ปินเอาไหมเอาไหมโอ้ยจะเป็นสัตว์ขี้ไล่ค่ะกูจับนี่ก็ได้
เออเอา
อยู่จ้ะ
อ่า
อยู่
อ่าโอเคจ่ายหมอ
อยู่ไปใช้ก็บ่ได้ใช้ไปให้ไป
มาเห็นหยัง
เจ็ดสิบพัน
ใช้ก็ได้ยอมโลด
เจ็ดสิบจ้ะเอา
ค่ายาสามเข็มพี่น้อง
เออมา
ขาเจ็บ
นี่แหละ เอออาเทพไทยอาเทพไทยกับเขาน
ค่ะ
ไปเวียกไปงาน
ำ
เจ็บ
ละยอมโลดเด้อ
อันนี้เออเดี๋ยว เงิน เงิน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 
มือเด้อแฟนมึง
เงินคุณพี่
เอาเอาเอา
ฝากมาให้ห้าร้อย ห้าร้อยบาทค่ะ
อาดเป็นปึกๆใบน้อย
มี หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวดีๆๆจะตีโทรศัพท์พ่อชีสั้นเอาท่ายเจ้ากับไปทั้งแม่เจ้าไป
แต่ว่า จะเหลืออยู่สี่
เฮ้ยมาพี่ลูก
ไปขี่ไป
ตามแม่
เหลืออยู่สี่ร้อยแปดสิบเหลือสี่ร้อยแปดสิบ
ฝากมาไว้แท้
ก็เอาไปซื้อนมเนาะซื้อนมแล้ว
อืม ซื้อนมเทพไทยกับสองร้อยแปดสิบพี่น้อง
สามร้อยเลยค่ะสามร้อยเลยค่ะ
ฮะ สามร้อยแล้วขึ้นแล้ว โอ้อะไรก็ขึ้น
สองร้อยแปดสิบแต่ว่าค่าขนมอีกเพิ่มเข้าไป
อ้าว อืม
ก็ได้ไลฟ์อันนั้นอยู่พี่น้อง อ่า
แก๊สหนึ่งกับเท่าไรมันมีจากแพ็ค
ก็ สิคุ้มอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
อืมนี่แหละง่ายแล้วยังกินนมพี่น้องสี่ขวบ
สอง สิบ สิบ ภาพเทพไทยเทพไทย
อืมไปจับกองนมไว้
มาขอบใจป้าลุงขอบใจลุงก่อนเร็ว
ใจแม่ลูกขอบใจปะลุน
ย้ำมาเนี่ยห้ามไปนี่
ขอบใจดีๆขอบใจงาม
งานกับงามลูก
ขอบคุณนั่งดีๆงามๆขอบคุณครับ
ๆอืม
จะได้กินนม
ไว้ไว้
ให้ขอบ
ย้อนเพิ่นนะขอบคุณ
ขอบคุณครับวันนี้เทัพไทยได้นมหนึ่งกล่องครับ
ขอบคุณคร บ นมหนึ่ง
หนึ่งกล่องไปใช้แก๊สหนึ่ง
อ่าหนึ่งแก๊สอ่า
หนึ่งแก๊สครับ
เนี่ยเนี่ยแก๊สหนึ่งมันมี
เดี๋ยวอันคุณลุงอาจจะสิฝากมาให้อีกอยู่ค่ะค่านมเทพไทยค่ะคุณลุงว่ะ
อื ม อืม
แล้วก็จะเป็นค่าซักยา กับ
สามเข็มคุณแม่สองเข็มเติมพลัง
อะเดี๋ยวปั้นให้น้องก่อนละ เอา
เด็กๆมารับตังค์
หนูไผ่หนูไผ่ก็เต้นด้วยหนูไผ่เต้นด้วย
หนูไผ่เอาไปสาบาท
เอา
เอาเด้อ
สาบาท
มาเติมเงิน
ตังเด้อมึงเอาตังกูเด้อ
มาเติมเงินเอาคนละเท่าไรมา มาหาเหล็กนี่เนาะ เงินคุณพี่หมดแล้วจ้ะ
เอาไปซา
คนละสาวหมื่นเอ้ยพ่อสองหมื่น
เออสองหมื่นเออ
โอ้ยเริ่มเริ่มสิงงน้ำเงินกีบเงินบาทอะ
สองหมื่น
สองหมื่น
คุณน้องคนละ
ปันหายน้องจะไปแลกเป็นเงินกีบมาคนละสองหมื่นปื๊ด
บอกคือมันหลายเนาะสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นก็สิประมาณ
เออว่าหลายเนาะสองหมื่นพี่น้อง
เอาเด้นะจูสองหมื่น
อ่ะ ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาท
อืมห้าสิบบาทก็พอแล้วค่าเกี่ยวเขาเป็นหมู่กัน
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
พอดีลงโตเลยแหละเงินห้าร้อยเออจะได้สี่ร้อยแปดสิบ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ได้
เขาออกมา
คุณแม่คุณแม่จ่ายเป็นย
เยอะกว่าหมู่
บอกตั้งแต่ค่ายากับค่านมหมด
า
เบิดแล้วอันนี้เงิน
เฮาก็เดียวว่า เราบ่เห็นว่าเฮาว่าสิซักยา
อ่า เท่าไรเจ็ดสิบกับเบิดเนาะแม่
มื่ออื่น
มือจะซักของเอ่ย
อืมโอ้
อันห้าห้าร้อยน่ะเบิดแล้วเบิดตั้งแต่ตั้งแต่นมกับซักยา
สามัคคีกันซักยา
มึงเลือดเมื่อไหร่
อันนี้คือเงินน้องเงินเอื่อยแบ่ง
มาแบ่งกันดีกว่า
อ่าแล้วก็พืชแล้วก็มาซักให้แทนกับน้ำกัน
ให้ แบ่งให้น้องๆไว้ซื้อ
ซื้อบัตรเติม
มาแบ่ง
ซื้อบัตรเติม
เงิน
กันดีกว่า
เงินจ้าพี่น้อง
แบ่งกันดีกว่าจะกอบ บอก
ว่า
ขอกินน้ำหน่อยเด้อ
ของ เทพไทยเทพไทยกิน
แหละ
ผู้ใหญ่แล้วบ่ให้กินบ่
ใหญ่เลย
อื้อหือคุณพ่อบริเซียเงินคุณพ่อไปซักอยู่โรงหมอเรามีบัตร
อืม
อีพ่อมันเปิด
เรามีบัตร
อืม
พาเฮาไปกวดเนาะ
มันไม่แห้งเลย
โอเคจ้าพี่น้อง
ขอบใจ
ขอบใจ
เลยได้ยาดีกระเพาะสอง
คุณพี
คลิปนี้กา
แผง
่
ก่อนที่จะไป
ขอบ
ภูเก็ต
ขอบใจคุณพี่
เราไปเลยอีพ่อดิ
ทางภูเก็ตนะจ๊ะ
ขึ้นมา
ขอบคุณมากค่
นั่งไปมา
ยาดี
อยู่
ะ
กระเพาะกับสองแผง้
ดีมีแห ง
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆด้วยจ้าเด้
ร่ำรวยๆเด้อครับ
อ
เขาเบิ่งให้
สุขภาพเข้มแข
เขาบีบเขาปวด็คักแล้วมือนี่นะ
ง
กลัวอยู่ใจ
ร่ำรวยๆนะครับเด้อ
ทั้งปวดอันนี้ทั้ง
ค่
นวดหา
ไป
ะ
บอได้
ก็บอกเขาดีกวดให้คอยแน่เจ็บนั่นนี่ว่าซั่นมันก็ว่านั่นนี่
บอได้พอเจ็บ งม โอ้ย
ขอบคุณคุณพี่
เขาเลิกเขาคือเขา
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณค่
เลยว่า
ไพ่ขอบคุณ
ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
กระดงพ่อใหญ่เอ้ยเขาอ่ะ
อ่า
กลัว
<laughs> โรคกระดงเขา
อ่ะ
อยากได้ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย
อ่ะ
อืม
ติดคลิปแล้วคนใดนมดีใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้
เจ็บแล้ว
อ ขอบคุณครับ
มื่นก็ไป